คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสถานที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทสำคัญตั้งแต่สมัยยุคโบราณ ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ของชาวลังกาว่า รอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าทรงประทับเอาไว้ทั่วพุทธภูมินั้นมีอยู่5แห่ง คือ 1 อยู่บนยอดเขาสุมนกูฏ 2 อยู่บนยอดเขาสุวรรณมาลิก 3 อยู่บนไหล่เขาสุวรรณบรรพต 4 อยู่บนยอดเขาโยนกปุระ และ 5 อยู่ริมแม่น้ำนันมทา และนี่คือที่ตั้งของรอยพระพุทธบาทที่ถูกเรียกว่าโยนกปุระ สถานที่แสวงบุญตั้งแต่สมัย 2,000 ปีก่อน ในยุคแรกเริ่มที่พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้ามายังดินแดนสุวรรณภูมิของเรา ในสมัยทวารวดีนั้น เชื่อว่ามีพระเถระสำคัญ ผู้ชี้นำให้เจ้าผู้ครองนครขึ้นมาสร้างเครื่องเคารพแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสถานที่บนยอดเขาสูง อันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สถานที่อันเป็นจุดรอยต่อระหว่างมิติและภพภูมิ ที่ที่คนโบราณให้ความเคารพเสมือนเป็นแหล่งสถิตของเหล่าเทวดา นั่นก็คือยอดเขาวงพระจันทร์แห่งเมืองลพบุรี ในสมัยทวารวดี ผู้คนรับเอาวัฒนธรรมอินเดียเข้ามา จึงปรากฏเรื่องราวท้องถิ่นมากมายที่ผูกโยงกับเรื่องราวของรามเกียรติ์จากอินเดีย บนยอดเขาแห่งนี้ก็เช่นกัน ซึ่งเป็นที่อยู่ของท้าวกกขนากพญายักษ์ตนสุดท้าย ผู้ไม่ยอมจำนนต่อพระราม แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกพระรามแผลงศร ท้าวกกขนากต้องศรของพระรามจนบาดเจ็บเจียนตาย จึงหลบมารอความตายอยู่บนยอดเขาวงพระจันทร์ ทั้งที่ศรยังปักคาอกอยู่ แม่นางเกตมณีศรีประจันผู้เป็นบุตรสาวของท้าวกกขนาก ก็มาคอยปฏิบัติดูแลผู้เป็นบิดาของตนจนวาระสุดท้ายด้วยความกตัญญู อยู่ในที่หลบซ่อนแห่งหนึ่ง นั่นก็คือถ้ำที่อยู่บนยอดเขาแห่งนี้ จากตำนานนี้จึงถูกเรียกชื่อภูเขาเพื่อให้พ้องกับชื่อของนางว่าเขานงประจันหรือเขานางประจัน ซึ่งภายหลังถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นเขาวงพระจันทร์ เขาวงพระจันทร์เป็นที่รู้จักสืบต่อกันมาในสมัยรัตนโกสินทร์ก็มักจะมีผู้แสวงบุญขึ้นไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทอยู่เนืองๆแต่ทางขึ้นสมัยก่อนนั้นรกชัน ต้องใช้เส้นทางโบราณ ก็คือต้องเดินขึ้นตามไหล่เขาทางขวามือของวัดเขาวงพระจันทร์ ซึ่งรอยพระพุทธบาทเองนั้นก็มีตำนาน ของพระพุทธองค์ที่ได้มาประทับรอยพระบาทไว้ เพื่อให้เป็นที่สักการะเมื่อคราวที่พระองค์เสด็จมาโปรดสัจพันธ์ฤาษี คือผู้เผยแผ่คำสอนขององค์พระศาสดาจนมีผู้เลื่อมใสและมีลูกศิษย์เป็นเจ้าผู้ครองนคร จนแนะนำให้เกิดการสร้างสิ่งเคารพอยู่บนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะในดินแดนละโวก่อนจะมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาแทน ดังนั้นเราก็จะพบกับรอยพระพุทธบาทโบราณมากมายซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้ครับ สถานที่แห่งนี้คือเมืองลับแลบังบด ที่มีทุกภพทุกภูมิทั้งเทวดายักษ์และพญานาค ในสมัยหลวงพ่อปานและคณะลูกศิษย์อย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็มาร่วมกันสร้างทางขึ้นเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ ท่านได้เล่าว่าเขาวงพระจันทร์นี้เป็นเขตอารักขาของท่านขุนด่าน หลวงพ่อปานได้สั่งลูกศิษย์เอาไว้ว่า ห้ามทำตัวเป็นศัตรูกับผี แต่ลูกศิษย์นอกสำนักท่านหนึ่งก็ไม่เชื่อฟังชื่อว่าท่านสำราญมักจะสวดคาถาในบทพานยักษ์อยู่บ่อยๆเพื่อทำการไล่ผี พอถึงเวลาก็แยกย้ายกันเจริญภาวนากันตามปกติ แต่ในวันนั้นในเวลา 5 โมงเย็น หลวงพ่อปานได้ยินเสียงคนร้องโอ้ยโอ้ยเสียงดังลั่นป่า จึงพากันวิ่งเข้าไปดู ว่ามันคือเสียงอะไรก็ปรากฏเป็นชายคนหนึ่งนุ่งเสื้อแดงโพกหัวด้วยผ้าสีขาวตัวใหญ่ดำทะมึน กำลังใช้หวายหวดตีท่านสำราญที่กำลังนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้น และตอนนั้นเองก็มีลิงเผือกวิ่งเข้ามาร้องบอกว่า ท่านขุนด่านขอทีเถอะหยุดทำลายพระเสียที แล้วร่างใหญ่นั้นก็หันควับกลับมา แล้วบอกด้วยน้ำเสียงสะท้านป่าอย่างน่าเกรงขามว่า ฮึเจ้านี่มันอวดดีนักเอาคาถาท่านมหาราช ท่านมหาราชนี้หมายถึงท้าวเวสสุวรรณครับ เอาคาถาของท่านมาขับไล่เทวดา ขับไล่ผี คาถานี้เขาให้สำหรับคนดี ไม่ใช่ให้อันธพาลนำมาใช้ จะสั่งสอนมันเสียหน่อย คราวต่อไป ถ้าทำอย่างนี้อีก จะเอาให้หนักกว่านี้ จากนั้นท่านก็กระโดดเข้าป่าหายไป จากคลิปพระแท่นดงรังที่ผมเคยได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าพระอาจารย์ของผมได้เคยเล่าว่ารอยพระพุทธบาทบนยอดเขาแห่งนี้ คือรอยพระพุทธบาทของจริง เพราะท่านในสมัยที่ท่านได้มาธุดงค์และปักกลดอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ ท่านก็เล่าว่าได้เห็นพระธาตุลอยขึ้นมาจากพระพุทธบาท การขึ้นเขาวงพระจันทร์ในวันนี้นะครับ ผมตั้งใจจะมากราบรอยพระพุทธบาท และมาขอหวยแม่ศรีประจัน และอีกอย่างหนึ่งเราช่วยกันแบกน้ำ2แพ็คเพื่อไปถวายหลวงพ่อที่จำวัดอยู่ด้านบนนะครับ จบภารกิจพิชิตยอดเขาศักดิ์สิทธิ์อย่างงดงาม และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังครับ